สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม The Battle Cat นะครับ โอเค เริ่มมาก่อนเลย เปิดแคปซูลก่อนเลย มา ธรรมดาก่อน 2 ใบ ขออันดีๆขอมาธรรมดามาจะได้อัปเกรด X Cat ผมอัปเกรดมา ตอนนี้มาธรรมดาผมเต็มหมดแล้ว โอเค นี่ได้อยู่ ใส่เลย เหลืออีกแค่หนึ่งอันเท่านั้นจะได้ rare ticket แต่ไม่เป็นไร วันนี้ผมจะมาเปิด rare ticket อีก2อัน มา เอ๊ะ นี่อะไรอะ reward ได้อาหารแมวคูณ2มีตู้อะไรบ้างอ๋อมีตู้นี้กับ โห 750 อาหารแมวได้โอกาส 100% พูดถึงแพลตินัมผมมี7อันแล้วนะ จะเปิดตัวนี้หรือตัวนี้ดี อยากได้เปิดทั้งสองตัว อันนี้เปิดตัวนี้ก่อน แล้วไปเปิดตัวนู้นนะครับ ขอ Uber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  ไม่ได้ ไม่ Mercat ผมไม่เอาหรอก มาอีกอันนึง เปิดตัวนี้แล้วมา Easter egg ขอ Uber ครับ เอาตัวไหน เดี๋ยวดูกันว่ามีตัวไหนบ้าง rate ออก Uber 5% ผมไม่ค่อยเชื่อ 5% จริงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ผมจะเล่นนี่มากกว่า ซาโตรุ แรบบิทซาโตรุ ไม่ก็พวก อันนี้ก็ได้ ตัวอะไรเนี่ย ที่มันเหมือนกับพวกเคสแคทแต่ว่าไม่ใช่อ่ะ หน้าตามันดูมืดๆมากกว่า <laughs> เอากดผิด โอเคมา ดูอีเตอร์ ขอเหอะ ซาโตรุ ใบเดียว โอกาส ต้องมาแล้วแหละ ต้องมาแล้ว Archer Cat หลอนแล้วเนี่ยกับ Archer Cat เนี่ย มันเป็นตัวที่ โอ้โห แย่มากนะ Archer Cat เนี่ย จบละ Archer Cat รวมไม่เท่าไหร่ 250,000 ก็เอามา อือฮะ ผมไม่ใช้หรอกทั้งสองตัวนี้ เราเคยใช้แล้ว ในไอดีเก่านู่นเลย ทั้งสองตัวใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันแล้วแต่คนนะ มา เดี๋ยวใส่โกโมโต้ไปอีก เอาแต่ตามแมวตอนนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามีโหมดอะไรเล่นบ้าง ผมไม่ได้เข้านานแล้ว อันนี้อ๋อกิจกรรมมันอยู่ มีนี่ด่านอาคุนี่ ด่านฟาร์มนี่เช่นเคย ฟาร์ม XP กันก่อน โอ้โห speed แค่นี้เหรอ เอามา speed ผมจะหมดแล้วอ่ะ เพิ่งรู้ตัว แล้วผมเอาเซตนี้มาด้วยโอ้โห <laughs> เซตต่างดาวน่าจะไหวอยู่เซตต่างดาว แต่มันไม่ใช่เซตแบบสาย speed อะ ได้มา ผมว่าน่าจะไหวอยู่นะ เซตสายนี้ มันไม่ใช่เซตสาย speed ของผม สายเอเลี่ยนล้วน แล้วผมไอ้นานมาแล้วผมเอาไว้ตี ไอ้ด่านบอสเอเลี่ยน ที่ผมจำได้ก็น่าจะยังไม่ผ่านอะตอนนี้ <laughs> มันยากเหลือเกินด่านนั้น ด่าน chapter แรกของ Into the Future ครับ เนี่ยไอตัว มอสท่ามา เอาอะไรเมนไปก่อน ตีเลย โอเค อาคิระจริงๆผมร่างสองนะแต่ผมเปลี่ยนเพราะมันเป็น ร่างหนึ่งอะอาคิระจะไม่สามารถ เอ้ยไม่ใช่ร่างหนึ่งอะอาคิระสามารถตีเอเลี่ยนได้แต่ว่าถ้าเป็นร่างสองครับอาคิระไม่สามารถตีเอเลี่ยนได้ ผมเลยใช้ตัวอาคิระนี่แหละไปมันวิ่งเร็ว กับไอตัวนี้ความเร็วล้วนเลย เอาอันนี้ชื่ออะไรนะ มันบาซิบอน ไป แปมเลยทีนี้ชนะอยู่แล้ว สว่านปุ้งใส่ พูดถึงอาคิระผมว่ามันคล้ายกับล็อกแมนเหมือนกันนะ คล้ายมากเลย แต่มือมันเป็นสว่านนะ <laughs> มันไม่ใช่แบบปืนมันเป็นสว่านแทน มีฮิปโปมากับงูอีกตัวหนึ่ง เอาเป็นลามินแคทไปแล้วก่อนแล้วก็ตัวเรือ ผมเห็นมันเป็นเรือได้ยังไงอ่ะ มันเป็นแพกลางน้ำ โอเคไปส่งที่เหลือไปเลย เล่นตัวธรรมดาไปก่อน โอเคมีนาคกับจิงโจ้มาซึ่งง่ายมาก ที่รู้ๆผมไม่ได้เอาตัวนั้นมา ไอตัวหยุดสีขาวอ่ะหยุดตัวสีขาว เป็นตัวที่ผมใช้มากแบบ ใช้ไม่ได้ใช้มากเลยเขาเลยนะ ใช้แบบมีประโยชน์ใช้ทุกรอบแล้วครับที่ผมเล่น มันเป็นตัวที่ผมเล่นบ่อยสุดแล้ว กระต่ายสีแดงเหรอ เฮ้ยไม่ได้เอาตัวสีแดงมาเลย ตัวเนี้ย อ๋อมันสู้ทุกอ๋อ มันฟีดเอ้ยมันสโลว์ทุกสาย ตัวหัวแดงมาก่อน ไม่เป็นไรเอาตั้งนะ หัวแดงมันไม่ค่อยเท่าไหร่ ได้เงินเยอะด้วย เอาขาถีบไปก่อน <laughs> ใช้ขาถีบไปก่อน slow slow ตีแอปเปิ้ล หนูน้อยตีแอปเปิ้ลเอาเป็นตัวนี้ไปก่อน ความเร็วเหนือแสงปุบ กระตุกกระตุกกระตุกโอเคมาละ สายฟ้าฟาด เดี๋ยวผมจะลองเป็นนั้นดีกว่าไอตัวอาคิระ ไม่รู้เงินผมจะพอไหม น่าจะไหวอยู่เงิน อาคิระมาก่อนโอเคสวย อาคิระมาละ มันเป็นตัวตีเอเลี่ยนฟีดเอเลี่ยนแต่ damage มันก็แรงๆอยู่แล้วก็มันตีไกลด้วยครับผมก็เลยใช้ นี่ผมเล่นยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ประมาณได้อยู่ เอาเป็นตัววัตถุวันไป ผมไม่ใช้ตัวนี้อยู่แล้ว <laughs> ตัวนี้มันฟรีทุกมัน slow ทุกตัวแต่ มันเดินช้า เอาดูอ่ะตัวเนี้ย มันคือแมวเปรตครับผม ตัวสูงสูงสูงสุดจอแบบเลยเอาชนะ ไปด่านสุดท้ายใช่ไหม ผมเพิ่งจำได้นะว่าด่านสุดท้ายคืออะไร มันนีบันบันครับ มันนีบันบัน อ้าวไม่ใช่เหรออ้าวเดี๋ยวโอเคเขาน่าจะเปลี่ยนเพราะผมจำได้ว่ามันนีบันบันด้วย มาได้มา เอ๊ะง่ายถ้างั้นผมว่าง่ายแหละถ้ามันนี่บันบันโอเค โอเคมันไม่ง่ายละมันมีลิงดำมา ว้ายลิงดำ ไอตัวเนี้ย ไอคน เลือกไอเซิร์ฟล่มอ่ะ ผมว่าตีแรงดีนะ เอ้ยจะแพ้ เฮ้ยเอาจริงดิ เฮ้ยจะแพ้ผมไม่อย่างนั้นผมไม่ได้เอาตัวสีดำมาเลยตัวสู้สีดำ เฮ้ย จะแพ้เนี่ยจะแพ้ ตายแน่ๆ เอาดีเอาดีตามกลับไปครับโอ้โหมาเต็มแล้วโอ้หนักแล้วลิงกอลี่กอลี่ อือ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 บ้านผมแตกเรียบร้อย เดี๋ยวไปอีกด่านหนึ่งไปดูว่ามีด่านอะไรบ้าง โอ้โหได้ EP มา800,000เกือบล้านหนึ่งโอ้โห800,000อัปเกรดนี่กับโอเวอร์ นี่ผมได้ตัวใหม่มาด้วยตัวนี้ คินตาโร่ ร่างสองมาเป็น Power Ranger นี่อากิระร่างสองเปลี่ยนเป็นร่างสองก่อน มาสว่าตอนนี้ใกล้จะเลเวล20แล้วครับ ผมมีตัวแมวเปรตสองตัวนี้ ผมไม่รู้นะว่ามันชื่ออะไร แต่ผมเรียกแมวเปรตตัวสูงดี แล้วก็ ตรงนี้ แล้วก็ โอเค เดี๋ยวนะมีตัวไหนบ้างเนี่ย อันนี้แมวฟาร์มเงินครับผม อันนี้ผมอัพถึงเลเวล44แล้วไกลมากดูกันก่อนว่ามีแมวตัวไหนบ้างที่อัปเกรด super rare เหรอ เฮ้ยน่าอัพอยู่นะ ไอ้เนี่ยน่าอัพอยู่ <laughs> อ๋อไอ้ metal cat นี่ อย่างหนาเลยนะเลือดคือมันเป็นตัวเหล็กอะตีได้ทีละหนึ่งเฮ้ยตัวนี้ เดี๋ยวผมค่อยคิดทีหลังนะ ไปเรื่องเงินก่อน เดี๋ยวเสียเวลามากกว่านี้ ไปดูกันที่มีหมดแล้วบ้างมีเคสแคท ซึ่งผมคิดไว้ว่าผมไม่น่าจะรอด teacher ผมไม่เคยเล่นอ่ะเอาลองดู ผมจะมาเล่นจัดทีม ถนัดนี่ไงทีมนี่แหละที่ผมใช้ แต่ตัวนี้ผมไม่เคยใช้ไม่ใช่เหรอ <laughs> ผมไม่เคยกดไม่ใช่เหรอ แรแคทก็ เผื่อ เป็นตัวเหล็กมา เราไม่สามารถรู้อนาคตได้ ตัวนี้เอาไว้ slow อัพผมว่า โอเคผมรู้แล้วอัพตัว slow <laughs> อัพตัว slow เดี๋ยวน่าจะดีกว่านะมันไม่ค่อย23เดี๋ยวมันอาจจะตายก่อน มันตายเร็วด้วย อยู่ใน special ใช่ไหม ใช่ เอ้ยใช้เวลน้อยมาก อุ้ยโห หายไป300,000แบบไม่รู้ตัวแต่ก็เวล30ไม่เป็นไร เวลตันแล้วตอนนี้ ตันนี่แหละ speed แล้วก็ max ไม่ต้อง max เปลืองอยู่ โอเค Let's start over ผมจะ อัพต่อตั้งไว้ก่อน มีตัวนี้มา สักครู่สักครู่โอ้โหมาเยอะมากเอ้ยมันเป็นตัวฟาร์มเงินนะ เอ้ยแต่มันหนาไหมเนี่ยโอเคได้ เดี๋ยวเอาตัวนี้มา มาแล้ว นี่ <laughs> มาเป็นยานบินเลย โอเคตอนนี้มันตัวฟาร์มเงินโอ้โหโห หัวแดง4ตัว ไหวแหละไหว เด้งไปก่อนเด้งไปก่อน อัพเป๋าตังเร็วเร็ว6เร็ว7เร็ว8โอเคเต็มแล้ว ส่งแมวรัวตัวนี้ เอาใส่บอกไปเลยใส่บอกใส่บอกใส่บอกในตัว damage นะครับแล้วก็ไททัน ตัวคลิไม่ต้องห่วงแล้วมั้งเอาซ้ำทอนี่ไปเลย แมวอะไรน่ะ โพลิวาโอ้โห เอ้ยบันบันเลยเหรอเฮ้ย ก็เอาดีผมไม่รอ โอ้บันบันเลยเหรอ โหพี่แกเล่นบันบันอะ เล่นโหดมาก แล้วมันมีตัวพีดิโอ้ยลำบากแล้ว แล้วก็ slow มันได้นะ มันมีตัว slow อยู่ เฮ้ยบันบันเลยเหรอเนี่ย เฮ้ยจะไหวแล้วเนี่ยบันบันเลยเหรอเรียกแมวสแปมเลย ไหวอยู่ไหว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 แหละไหว ไหวชิวครับไหวชิว ตอนนี้อูเบอร์ ยังไม่ตายสักตัวหนึ่ง เฮ้ยเถื่อนจัดเลย ทีมาตอนนี้ แล้วตีโคตรแรงเลยเกิดอะไรขึ้น เออ ฮู้ ชนะแบบงงๆ เคลียร์สักทีด่านนี้ ได้ตามมาครับผม โอเค สำหรับ part นี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับ part นี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ